วันนี้นะคะเราก็จะมาทำไข่เจียวเจทำจากข้าวโพดนะคะ อันดับแรกเราก็ฝานข้าวโพด แล้วก็นำมาปั่นในเครื่องปั่นนะคะ โดยปั่นเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องใส่น้ำนะคะ ปั่นลงไปเลยให้ข้าวโพดเนี่ยละเอียดกลายเป็นเนื้อเดียวกันนะคะ ปั่นจนละเอียดไม่ให้ข้าวโพดเนี่ยกลายเป็นแบบเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ ปั่นไปเรื่อยๆจนเข้ากันค่ะ เมื่อปั่นละเอียดแล้วเราก็นำมาเทใส่ชามนะคะ เทลงไปในชามเลยค่ะ เททั้งหมดเลย หลังจากนั้นเราก็จะมาใส่แป้งประกอบอาหารนะคะ เป็นแป้งโกกิ แป้งสำเร็จรูป อันดับแรกเราใส่ไปก่อน2ทัพพีค่ะ ตวงแล้วนะคะ2ทัพพี ใส่ลงไปแล้วต่อมาเราก็คนค่ะ คนให้มันเป็นเนื้อเดียวกันนะคะ คนไปเลยค่ะ ที่จริงอันนี้เป็นการคนที่ผิดนะคะ คนเร็วมาก คนเยอะมาก ถ้าคนแบบเยอะๆแบบนี้จะทำให้น้ำในข้าวโพดออกมา แล้วก็จะทำให้แบบ ไม่เป็นเนื้อเดียวกันนะคะ ต่อมาถ้าเนื้อข้าวโพดยังเหลวอยู่ แล้วก็เติมแป้งลงไปอีก1ทัพพีค่ะ ผงที่ใส่ลงไปก่อนหน้านี้อันนี้เป็นผงซุปเห็ดหอมค่ะ ใส่ไปประมาณ3ช้อนชาหรือว่าใส่ตามใจชอบได้เลยค่ะ แล้วก็คนให้เข้ากันอีกรอบนะคะ ที่จริงต้องค่อยๆคนกว่านี้นะคะ เพื่อให้เนื้อมันเข้ากัน ต่อไปปรุงรสด้วยการใส่ซีอิ๊วขาวค่ะ ใส่ลงไปก่อน1ทัพพีค่ะ แล้วก็คนให้เข้ากันอีกรอบ คนไปเรื่อยๆเลยนะคะ จนกลายเป็นเนื้อเดียวกันเลยค่ะ ต่อไปเป็นการใส่ชะอมนะคะ เราก็จะใส่ชะอมลงไป ใส่ลงไปเลยค่ะ ประมาณตามใจชอบค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะแล้วก็คนค่ะ คนให้เข้ากัน คนไปเรื่อยๆนะคะเนี่ย อันนี้คือการคนที่ถูกต้องนะคะ ก็คือการ ค่อยๆคนแบบยายเมื่อกี้ค่ะ อันนี้คนเองค่ะ คนตามยาย ใส่เกลือลงไปนะคะ1ช้อนชาค่ะ กับประมาณเอาว่าประมาณ1ช้อนชา แล้วก็โรยลงไปเลยค่ะ แล้วก็คนให้เข้ากันอีกรอบไม่นัวค่ะ ใส่ซีอิ๊วขาวเพิ่มลงไปอีก ใส่ลงไปอีกนะคะ ตามใจชอบค่ะ แล้วก็คนให้เข้ากัน ค่อยๆคนค่ะเนี่ยไม่ต้องคนเยอะ เมื่อปรุงรสเสร็จแล้วได้รสชาติตามใจชอบแล้วเอาไปตั้งกระทะตั้งกระทะให้น้ำมันร้อนนะคะ ตั้งใช้ไฟกลางแล้วก็เท ไข่เจียวของเราลงไปทอดค่ะ ทอดไปเรื่อยๆค่ะ ไม่ต้องใช้ไฟแรงนะคะ เดี๋ยวจะไหม้ก่อน ค่อยๆพลิกดูค่ะว่าข้างล่างเหลืองหรือยัง ถ้าเหลืองแล้วก็กลับค่ะพลิกทางกลับ ให้อีกด้านหนึ่งลงไปข้างล่างนะคะ ข้างบนก็จะเหลืองพอดี ทอดไปเรื่อยๆเลยค่ะ เอาตะหลิวเขี่ยออกนะคะ ให้เป็นชิ้นเล็กๆเพื่อให้มันง่ายต่อการกลับนะเหลืองพอดีเลยค่ะ ข้างล่างกำลังเหลือง ทอดเหมือนทอดไข่ธรรมดาเลยค่ะ เหมือนมากเหมือนไข่เจียวมาก เป็นไข่เจียวเจค่ะ อันนี้ทำจากข้าวโพดแต่ว่าเหมือนทำจากไข่จริงๆมาก พลิกกลับไปกลับมากลับไปกลับมาค่ะ ให้ สุกทั่วนะคะ อันไหนสุกแล้วเหลืองพอดีแล้วตักขึ้นใส่จานได้เลยค่ะ เคลียร์เคลียร์ ให้สุกให้ทั่วนะคะ เรียบร้อยค่ะ พร้อมรับประทาน